สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมทีเด็ดมวยเดือดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่มวยก่อนชก สาม คู่ครับ ศึกมวยไทยเกียรติเพชร คู่ที่หนึ่งที่ผมคัดมาครับ จอมเผด็จ นุปานบุรี อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้วครับ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยบู๊ครับ เตะขาต่อยหมัด บู๊เตี้ยสั้น แต่เขาเตะหนักจริงครับ เตะหนักเตะแรง ดุดัน ต้นๆได้ลุ้นก่อนเลยครับ คู่ชกของเขาครับ พยัคฆ์มังกร ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ชกมาแล้วครับ หกสิบ ครั้ง มวยขวาฝีมือครบเครื่อง สาดแข้ง เข่าใน ล็อก คอไล่ตี โอ้ตี ไส้แตกอะครับ <laughs> ปลายแรงแข็งแกร่งครับ คู่นี้น่าดูเลยครับ มานะครับ มาคู่ต่อไปครับ คู่ที่สองครับ ฟ้ามีบุญ สอดำเนิน อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้วครับ ห้าสิบ ครั้ง เป็นมวยขวาครับ เดินเปิดเกม เตะขา ต่อยหมัด ปั้มตีเหนียวแน่น บู๊ดุดัน หมัดหนักแรงดี แรงไม่มีตกครับ สำหรับฟ้ามีบุญ คู่ชกของเขาครับ วีรชาติ คิงเบา ลุมภูเก็ตครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้วครับ ร้อย ครั้ง เป็นมวยจับจังหวะครับ เป็นมวยฝีมือจับจังหวะ ครบเครื่อง เตะต่อยแรง เข่าในรัดตี เหนียวฉลาด หลักเหลี่ยมดีครับ ไม่แพ้กันครับ คู่นี้ก็น่าดูอีกคู่ครับ ผมว่ามันครับ ต้องมีน็อกครับคู่นี้ มาครับ มาถึงคู่สุดท้ายครับที่ผมเลือกมาวิเคราะห์เป็นคู่มวยที่สามครับ ยอดเสกสรร รถสวยจ่าเจต เจ้าตัวก็อายุ สิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งครับ เป็นมวยขวาครับ สูงยาว ฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้ง ต่อยขวาอาวุธจุกจิก ศอกรอสวนตลอดเวลา โอ้ สูงครับ สูงมาก คู่ชกของเขาครับ กอไผ่ สอยิ่งเจริญการช่าง อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ชกมาแล้วครับ สามสิบ ครั้ง เป็นมวยเชิงครับ ไม่สนเปิดเกม สาดแข้งต่อยหมัด ล็อกลัดตีบู๊ดุดัน ปล่อยตลอดครับ มีฮึดตลอด โอ้ มวยคู่นี้ก็น่าดูครับ แต่ว่าน่าจะเป็นรองเรื่องความสูงครับ เยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ก็ต้องดูครับรูปเกมครับ รอบนี้เจ้าตัวก็เจอมวยสูงยาว จะมีวิธีไหนมาแก้เกม รอติดตามชมกันครับ ทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆหมัดมวยได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับ ชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ให้กับตัวเองในแมตช์ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ